โอเค สวัสดีกับ Honda hrv eHev นะครับผมในวันสงกรานต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่ของก่อนใส่ของก่อน วันนี้ สิบสาม เมษายนครับ ไป อ้าว กระจังเก่ายังอยู่เลยนะ ใส่ได้ใช่ไหม โอเค วันสงกรานต์นะครับผม สิบสาม เมษายนครับ ร้อนเนาะดูดิ โอ้โหนะวันนี้เราจะไป ไร่กันครับทุกคน ก็คงขับไปเรื่อยๆรถติดไหมไม่รู้ครับ <laughs> นะตอนนี้เราเปลี่ยนสภาพหมดหมดแล้วนะเนี่ยมีล้อล้อกับกระจังหน้านะที่ ยังปล่อยขายอยู่นะครับผมนะ ค่อยว่ากันนะครับ อ่ะไปขึ้นรถดีกว่า ไม่รู้รถติดหรือเปล่านะครับ อึ๊บ สตาร์ทรถ โอเค ไป ออกเดินทางได้ ทุกคนครับผมสิ่งที่ผม มีเป็นสิ่งเดียวเลยนะที่ที่ขับ Honda hrv มานะแล้วก็ ไม่ได้รีวิวและก็ไม่กล้ารีวิวครับผมนะคืออัตราการประหยัดน้ำมันครับผมผมก็ทำไม่ได้ครับ แล้วตอนนี้คือว่าขับในเมืองทั่วไปเนี่ยโหมด Economy นะครับโหมด Econ เนี่ย ได้แค่แบบว่าเออแบบ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เองเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ ผมไม่สามารถที่จะรีวิวได้ครับทุกคน อ้าว โทรศัพท์มาโทรศัพท์มาโอ้เสียงเสียงดังเชียว
บอกจริงด้วยนะโทรไป
อ่ะโอเค ได้ เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ รีวิวไม่ได้ครับทุกคนนะ เนี่ยครับพอได้ขับ ต่างจังหวัดนะครับทุกคนก็ อัตราการประหยัดน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นนะตอนนี้เพิ่มเป็น ยี่สิบสองจุดเจ็ด แล้ว นะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมใช้โหมด Auto Pilot อ่ะเออเป็นฟังก์ชันที่ดีงามพอสมควรนะเพราะว่า เนี่ยครับมันก็ขับรถอัตโนมัติไปนะ เตือนรถออกนอกเลนนะครับผมถ้ามัน คล่อมเลนไปซ้ายหรือขวามันหักกลับให้ด้วยครับทุกคนนะ แล้วก็ เป็น Adaptive Cruise Control นะครับผมควบคุมความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้านะครับทุกคนตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่ นะ แล้วก็จะเห็นได้ว่า จริงๆมันต้องจับพวงพวงมาลัยนะต้องจับพวงมาลัยไว้ไว้ตลอดถ้าไม่จับสักแบบสิบวิยี่สิบวิอะไรเงี้ยมันจะมีเซ็นเซอร์เตือนเตือนแบบทางด้านเสียงอะเนาะแล้วก็ขาเนี่ยเห็นไหมครับว่า ก็ไม่ได้ ไม่ได้เหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกอะไรเลยนะครับผมเนี่ย กระดิกเท้าให้ดูด้วยนะครับ นะประมาณนี้นะครับ กับฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control กับการวิ่ง ใน Honda hrv eHev ในต่างจังหวัดนะครับ โอ้เสียงเสียงดังจริงๆทุกคน มอไซค์นะ เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับ Adaptive Cruise Control จะควบคุมความเร็วตามรถคันหน้านะครับ ผมจะเห็นว่ามอไซค์ข้างข้างหน้าเนี่ยเขาขับแบบประมาณแบบ หกสิบเจ็ดสิบ อะไรประมาณอย่างนั้นครับทุกคน เนี่ยครับ รถเราก็ เหมือนกันนะครับทั้งที่เราตั้งความเร็วไว้ให้ขับ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ แต่ก็ต้องตามตามความเร็วของรถคันหน้านะครับ โอเค เป็นฟังก์ชันที่ดีงามอีกฟังก์ชันหนึ่งของ Honda hrv eHev ครับ เนี่ยครับ ใช้ ความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทุกคนเนาะก็อัตราการประหยัดน้ำมันในการขับต่างจังหวัดในส่วนตัวของเองนะ ใน Honda hrv eHev นะครับผมนะ ตอนนี้จากตอนแรกที่อยู่ในเมืองเนี่ยมัน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เนาะตอนนี้เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสามจุดหนึ่งแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่าขับตลอดทางจนถึงปลายทางเนี่ยมันจะ อัตราการประหยัดน้ำมันมันจะเท่าไหร่นะ เป็นเรื่องที่ ผมไม่กล้าเลยนะ เพราะว่าคันอื่นเขาขับต่างจังหวัดกันแบบว่ากิโลเมตรแบบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตอนนี้ ไม่กล้าไม่กล้า แต่วันนี้จะลองดูแบบขับชิวๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ มันรถแต่ละคนมันเหมือนกัน แล้วก็ฝ่าเท้าที่เหยียบคันเร่งไปในแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมนะ โอเค เนี่ยครับ ข้อเสียของ Adaptive Cruise Control นะ คือ เราใช้แล้วมัน มันเพลินไง ลืม ลืมเลี้ยวซ้ายก็เลยเลยเนี่ยครับ ต้องมาหาทางกลับรถอีกหนึ่งที เนาะเพราะนั้นก็ ถ้าใครใช้ Adaptive Cruise Control เฮ้ยมันเจ๋งจริง มันค่อนข้างที่จะแม่นด้วยนะครับผมสำหรับ Honda hrv eHev คันนี้นะครับผมนะแม่นแม่นยอมรับเลยว่า ของ Honda เนี่ย Sensing ของ Honda นี่เจ๋งจริงทุกคนนะครับ ตอนนี้อัตราการประหยัดน้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองแล้วกันตอนนี้ ยี่สิบสามจุด สาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เนาะ คือเหยียบแบบว่า เหยียบเบาๆอ่ะเออก็เหยียบเบาๆมาเรื่อยๆนะแต่มันก็มีหนักบางช่วง แล้วก็ใช้ Adaptive Cruise Control บ้างในบางช่วงแล้วกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยทางโล่งๆอย่างเงี้ยทุกคน ก็ใช้ครับ เพราะว่า ขี้เกียจขี้เกียจเหยียบพอพอเหยียบปุ๊บมันเหมือนว่ามันจะแบบเกร็งกล้ามเนื้อเท้ามันมันเมื่อยนะครับ Adaptive Cruise Control ก็ช่วยได้อีก อีกอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องความเมื่อยของเท้าแล้วกันครับทุกคน อันเนี้ยครับเดี๋ยวผมจะ test ความแม่นยำของ Adaptive Cruise Control นะเนี่ยข้างหน้าครับเป็นโค้งนะ แล้วดูพวงมาลัยครับทุกคนเห็นไหมว่ามันเลี้ยวเองครับทุกคน แล้วหักกลับเองด้วยนะ นะครับ แต่ว่านั่นแหละเราต้องมันมีข้อเสียก็คือว่าเราก็ต้องมันไม่ใช่ข้อเสียหรอกมันคือข้อดีด้วยซ้ำคือมันต้องบังคับเซ็นเซอร์ให้เราจับพวงมาลัยทุกครั้งนะครับ ประมาณนี้ อันเนี้ยถ้าโค้งแบบเนี้ย จะได้มาเปล่าวะผมผมว่าไม่ได้นะโค้งแบบเนี้ย ไม่ไม่ไม่ได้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  <laughs> นะ มันโค้งมันโค้งเยอะไปทุกคนนะ ต้องโค้งแบบประมาณแบบสี่สี่สี่ห้าองศาเนี่ยพอได้ อ่ะดู เนี่ยอย่างเงี้ยได้เห็นไหมพวงมาลัยมันเลี้ยวเลี้ยวเองครับ แล้วหักกลับเอง โอเคนะ ถึงที่หมายครับผมยี่สิบสามเท่าไหร่ยี่สิบสามจุดห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่ ยี่สิบสามจุดห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับทุกคนครับ ถึงที่หมายแล้วครับ โอ้ยไป กับ Honda Hrv eHev คันนี้ครับทุกคนนะ เดี๋ยว เอาของลงก่อน หมาเยอะครับหมาเยอะที่นี่ ต้องคุ้มกัน <laughs> ต้องคุ้มกันต้องคุ้มกัน โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับผมนะ โอเคทุกคนมา เนี่ยครับชมบรรยากาศบ้านไร่นะครับผมนะก็ กับรถ Hrv นะครับผม Hrv eHev คันนี้นะครับผมซึ่งเป็น ไฮบริดนะครับทุกคนนะอ่ะ โอเคก็ สรุปเลยแล้วกันนะครับผมอัตรา การประหยัดน้ำมันนะครับผมนะวิ่งมา เท่าไหร่นะร้อยกว่าโลร้อยกว่าโลครับเนาะก็ เอ่อจะบอกว่า ขับต่างจังหวัดด้วยโหมด Economy ด้วยฝีเท้าที่แตะคันเร่งของผมเองทุกคนก็ ตอนแรกขับในเมืองใช่ไหมมัน อัตราการสิ้นเปลืองของเจ้า Hrv คันนี้ มันก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุด เจ็ด เนาะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับทุกคน แล้วก็ขับมาถึงตรงเนี้ยขับถึงไร่นะตรง แถวแถวสุพรรณบุรีนะครับก็ อัตราการสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมถือว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะทุกคน ไม่ธรรมดานะก็ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมนะโอเคประมาณนั้นสำหรับสรุปอัตราการสิ้นเปลืองของเจ้า Honda Hrv eHev คันนี้ครับ